สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะพามาทำข้าวเหนียวดำตัดหน้าสังขยา สูตรนี้ข้าวเหนียวนุ่ม หน้าสังขยาหอมหวานมัน ทานคู่กันอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเรามาเตรียมข้าวเหนียวกันก่อนเลยค่ะ เราจะใช้ข้าวเหนียวดำ หนึ่งร้อย กรัม ผสมกับข้าวเหนียวขาว สี่ร้อย กรัมค่ะ ทั้งข้าวเหนียวดำแล้วก็ข้าวเหนียวขาวเราจะเลือกใช้เป็นข้าวเหนียวใหม่เท่านั้นนะคะ เวลาที่เราทำออกมาแล้วข้าวเหนียวก็จะมีความนุ่มมากๆเลยค่ะ เราก็นำข้าวเหนียวเนี่ยมาซาวล้างทำความสะอาดนะคะ จนน้ำใสดี แล้วเราก็จะแช่ข้าวไว้ข้ามคืนเลยค่ะ หรืออย่างน้อยประมาณ สิบสอง ชั่วโมง จนข้าวเนี่ยอิ่มน้ำดีค่ะ พอเราแช่ครบ สิบสอง ชั่วโมงแล้วให้เราล้างทำความสะอาดสักประมาณ สาม รอบนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งหมาดดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำข้าวที่ได้มาใส่ลงในถาดค่ะ โบจะใช้เป็นถาดขนาด เก้าคูณเก้า นิ้วนะคะ จะพอดีสำหรับหม้อนึ่งของโบค่ะ ส่วนถ้าใครมีถาดขนาดใหญ่หรือเล็กกว่านี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยข้าวให้เรียบเนียนเสมอกันดีค่ะ แล้วเราก็มาเตรียมน้ำกะทิสำหรับมูนกันเลยนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายขาว สองร้อย กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชา หางกะทิ สี่ร้อย มิลลิลิตรค่ะ เสร็จแล้วนำไปตั้งไฟ พอให้น้ำตาลแล้วก็เกลือละลายดีเลยนะคะ พอน้ำตาลกับเกลือละลายดีแล้ว เราก็ดับไฟได้เลยค่ะ แล้วเราก็นำหางกะทิที่ได้มาเทใส่ลงในถาดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปาดข้าวให้เรียบเนียนดีค่ะ เวลาที่เรานึ่งสุกตัวข้าวก็จะออกมาเรียบเนียนดีค่ะ จากนั้นเราก็นำข้าวเหนียวขึ้นมานึ่งได้เลยค่ะ เราจะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งหม้อค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟแรงในการนึ่งค่ะ นึ่งไปอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะคะ จนกว่าข้าวจะสุกดี ในระหว่างที่เรารอให้ข้าวเหนียวสุกดี เราก็จะมาเตรียมหน้าสังขยากันเลยค่ะ โบจะใช้ไข่เป็ด สาม ฟอง แล้วก็ไข่ไก่ สาม ฟองนะคะ ใช้อย่างละครึ่งค่ะ ตัวไข่เป็ดจะช่วยเพิ่มความมัน แล้วก็ช่วยเพิ่มสีสันให้กับเนื้อสังขยาของเราให้มีสีสวยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีไข่เป็ดก็สามารถใช้เป็นไข่ไก่ล้วนได้นะคะ สูตรนี้ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป สามร้อย กรัม ตัวน้ำตาลมะพร้าวนี้ให้เลือกอย่างดีนะคะ เลือกที่มีสีเหลืองสวยแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราทำสังขยาออกมา สังขยาก็จะได้มีสีสวยนะคะ ตามด้วยเกลือ หนึ่ง ช้อนชา หัวกะทิ สามร้อย มิลลิลิตรค่ะ แล้วเราก็จะใส่ใบเตยลงไปประมาณ ห้า ใบนะคะ ตัวใบเตยนี้จะช่วยดับคาวไข่ได้ค่ะ เราก็จะขยำไข่กับใบเตยเนี่ยให้เข้ากันดีนะคะ ให้ตัวเนื้อสังขยาเนี่ยเนียนละเอียดดีเลยค่ะ พอเนื้อสังขยาเนียนละเอียดดีแล้ว เราก็หยิบเอาใบเตยออกได้เลยนะคะ แล้วเราก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ เพื่อทำให้ตัวเนื้อสังขยาเนี่ยเนียนละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ พอกรองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดมีฟองมากเนี่ย เราก็ใช้ช้อนตักออกค่ะ เพื่อเวลาที่เรานึ่งสุกแล้ว ตัวเนื้อสังขยาก็จะได้เนียนค่ะ ตอนนี้เราก็นึ่งข้าวเหนียวมาครบ หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คสุกกันดูค่ะ เราก็จะใช้ไม้ปลายแหลมหรือจะใช้มีดก็ได้นะคะ ลองจิ้มดูค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวข้าวเหนียวของเราเนี่ยสุกนิ่มดีแล้วก็เป็นอันใช้ได้นะคะ เราก็เทตัวสังขยาลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝานึ่งใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะปรับเป็นไฟอ่อนสุดนะคะ แล้วก็เปิดฝาทุกๆ เจ็ด นาทีด้วยค่ะ เพื่อเป็นการระบายไอน้ำไม่ให้เกิดความร้อนมากเกินไป แล้วก็จะทำให้ตัวหน้าสังขยาของเราเนี่ยเรียบเนียนสวยดีค่ะ ถ้าเกิดเราไม่เปิดฝาเพื่อระบายความร้อนเลยเนี่ย ตัวหน้าสังขยาของเรามันจะแตกนะคะ แล้วก็จะไม่เรียบเนียนค่ะ เราจะเปิดฝาค้างเอาไว้อย่างน้อยประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ ให้เรานับในใจนะ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่อค่ะ เราจะเปิดปิดฝาอยู่อย่างนี้ประมาณ เจ็ด รอบนะคะ พอครบ สี่สิบ นาทีตัวหน้าสังขยาของเราก็สุกดีแล้วค่ะ วิธีที่จะเช็คสุกเราก็ใช้ไม้ปลายแหลมลองจิ้มดูนะคะ ถ้าเกิดไม่มีของเหลวไหลซึมออกมาแสดงว่าหน้าสังขยาสุกดีแล้วค่ะ เราก็ดับไฟแล้วก็พักไว้ให้เย็นสนิทดีเลยนะคะ พอข้าวเหนียวสังขยาของเราเย็นสนิทดีแล้ว สีก็จะเข้มขึ้นอีกค่ะ แล้วก็จะเรียบเนียนสวยดีแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็ใช้มีดหรือใช้ที่ตัดเนี่ยตัดได้เลยนะคะ จะตัดชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ ตัวสังขยาของเราเรียบเนียนสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเนื้อที่นุ่มด้วยค่ะ ตัวข้าวเหนียวดำก็สุกนุ่มแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองตักชิมกันดูเลยนะคะ ตัวเนื้อสังขยาเนียนสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ยนุ่มมากๆ รสชาติหอมหวานมันกำลังดี ทานคู่กันอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ สูตรนี้ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ